สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย59วันนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมมาดูในสูตรเลขวิ่งอีกสูตรหนึ่งเนาะก็ตามสถิติแล้วสำหรับในสูตรนี้ก็เข้ามาทั้งหมดแล้ว3งวด ก็อาจจะเป็นสูตรเลขวิ่งล่างระยะสั้นเนาะสำหรับในสูตรนี้ ซึ่ง ในงวดแรกให้ไปที่เลข1ก็เข้าที่1หลัก10งวดที่2ให้เลข6ก็เข้าที่6หลัก10แล้วก็งวดที่3ให้ที่เลข2ก็เข้าที่ เลข2หลักหน่วยเดี๋ยวเรามาตามต่อในงวดที่4ประจำงวดวันที่16มิถุนายน2567กันว่าในสูตรนี้จะได้เลขวิ่งที่เลขอะไร แต่ก่อนอื่นที่จะไป ดูสูตรคิดคำนวณท่านผู้ชม มาดูคำเตือนของทางช่องก่อนเนาะ คำเตือน ตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ท่านผู้ชมเดี๋ยว ในคลิปนี้ก็จะมาลงในแนวทางสูตรเลขวิ่งล่าง แล้วก็เดี๋ยวจะมาจับคู่ให้ท่านผู้ชมดูใน2สูตรเนาะก็จะแบ่งเป็น2ชุด2ตัวล่างนะ สำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชม สูตรเลขวิ่งล่าง สูตร ที่2ตำแหน่งที่เราจะใช้หลักหมื่น1ครั้งบวกด้วยหลักพัน1ครั้งบวกด้วย หลักร้อย1ครั้งบวกด้วยหลักหน่วยบน1ครั้ง แล้วก็บวกด้วย1คงที่อีก1ครั้งก็จะได้ ใน เลขวิ่งในสูตรนี้ เป็นสูตรที่2ในงวดนี้ก็ ตำแหน่งที่จะใช้ก็จะเป็น หลักหมื่นคือเลข3บวกด้วย หลักพันคือเลข0บวกด้วยหลักร้อยคือเลข5บวกด้วยหลักหน่วยบน คือเลข3บวกด้วย1คงที่ ก็จะเป็น3บวก0ได้3 5บวก3ได้8แล้วก็1ตรงนี้ ก็จะเป็น3บวก8ได้11 11บวก1เป็น12ก็จะได้2ในสูตรนี้ สูตรเลขวิ่ง สูตรที่2เอาเขียนเลข2ไว้ก่อน งวดนี้ทำได้เลข2ตัวเดียว ส่วนที่เราจะจับคู่ ก็ตามสถิติ ที่ลองไปจับคู่กันมาเนาะ ในชุดนี้จะเป็นชุด2ตัวล่าง ที่จะนำตัวเลขสูตรเลขวิ่งล่างทั้ง2สูตรนี้มาจับคู่กัน เดี๋ยวเรามาดูสูตรแรกกันก่อน สูตรแรก ที่ลงให้ท่านผู้ชมก่อนหน้านี้ก็งวดวันที่16ทำได้เลข8ก็จะเขียนเลข8ไว้ตรงนี้ แล้วก็สูตรที่2เมื่อกี้ที่ทำได้เลข2ก็จะใส่เลข2ไว้ตรงนี้ นะ ก็ตามสถิติแล้วท่านผู้ชม ในสูตร เลขวิ่งสูตรแรกกับสูตรที่2นำมาจับคู่กัน ก็เข้ามาแล้วทั้งหมด3งวดเนาะ3งวด งวดแรกเข้าที่71งวดที่2เข้า60งวดที่3งวดล่าสุดเข้าที่42งวดนี้ทำได้ สูตรแรกเลข8สูตรที่2ทำได้เลข2ก็ ถ้าจับคู่กัน จับคู่ก็เดี๋ยวจับใส่แผ่นนี้เลย ก็จะเป็น82แล้วก็28 2คู่นี้ ในชุด2ตัวล่าง16มิถุนา สำหรับอีกสูตรหนึ่ง ชุดหนึ่งท่านผู้ชมที่ เราจะลงให้ท่านผู้ชมได้ดูก็ น่าจะเป็นสูตรที่ เราได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วก่อนหน้านี้ แล้วก็จะนำมาจับคู่กัน ในงวดนี้ ให้ดูเป็นงวดแรก เพราะว่าตามที่ ไปดูสถิติย้อนหลังก็ เข้ามาแล้วทั้งหมด3งวด ก็จะเป็นชุดนี้ชุด2ตัวล่างเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูในสูตรแรกก่อนท่านผู้ชม สูตรแรก ในงวดนี้ทำได้3กับ4สูตรที่2ทำได้เลข8ตัวเลขที่นำมาจับคู่ก็จะเป็นในชุดนี้ สูตรแรกที่เป็น3กับ4ก็จะเป็นชุดเลขเด่นล่างในชุดนี้ ซึ่ง มีสถิติเข้าทั้งหมด7งวด งวดนี้งวดที่8ทำแล้วได้3กับ4ก็จะเป็นสูตรแรกของเลขชุดนี้ ส่วนใน สูตรที่2ก็จะเป็นในสูตรเลขวิ่งล่าง สูตรแรกที่ทำได้เลข8เพราะว่า ในเลขชุด2ตัวล่างชุดนี้ที่เราทดลองนำ ชุดเลขเด่นล่างแล้วก็ ชุดเลขวิ่งล่างสูตรที่1มาจับคู่กันเนาะก็ เข้ามาทั้งหมด3งวดเนาะ ซึ่งงวดล่าสุดก็เข้าที่42งวดนี้ก็เดี๋ยวจับคู่ ก็จะได้38 83 48 84ก็กลับแล้วทั้งหมดจะเป็น4ชุด4คู่ ที่เป็นชุด2ตัวล่างเนาะ สำหรับในชุดนี้ ในงวด16มิถุนายน2567เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกใน อีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นคลิปท้ายๆเนาะก็จะเป็นชุดสรุปบนแล้วก็ ชุดสรุปล่างเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้ดู กันอีกทีหนึ่งสำหรับใน สองชุดนี้ก็ เดี๋ยว ให้ท่านผู้ชมไปเป็นแนวทางกันก่อนเนาะ ถ้าดูจาก2ชุด นี้ก็จะไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่เพราะว่าชุดนี้ก็8228ชุดนี้ก็38 83 48 84ก็หลักๆก็จะเน้นไปที่เลข8ในงวดนี้ ในงวดวันที่16มิถุนายน ก็ สำหรับใน ชุดนี้ท่านผู้ชมก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อย สุดท้ายนี้ก็ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้นเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด อ่ะสุดท้ายนี้จริงๆก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ